สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลอีกแล้วนะคะ ก็ทุกวันศุกร์นะคะ ถ้าเกิดว่ามาเจอกันได้ก็จะพยายามมาเจอกันทุกศุกร์เลยสำหรับวันนี้ตาลมีของใหม่นะคะ ที่ได้ซื้อมาแล้วก็ได้ลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าเดี๋ยวมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่สนใจแล้วก็อยากรู้ว่าเวลาอยู่บนหน้าของเราแล้วมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้มีอะไรมาให้ชมกัน คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเอง อันนี้นะคะเป็น Vincent นะคะ Clear Cover Beauty Cream นะคะ ตาเนี่ยสั่งซื้อมาเป็นเบอร์ 02 นะคะสำหรับแบรนด์ Vincent นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้เนี่ยมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกครีมบำรุงต่างๆนะคะ ซึ่งจะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้คือเครื่องสำอางตลาดจีนอะคือบุกตลาดไทยแบบว่าแล้วราคาแบบว่าน่ากลัวมากๆ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ราคาไม่ถึงแบบ คือหลักร้อยเพื่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงกันค่ะตัวนี้เนี่ยตาลซื้อเป็นเบอร์ 02 มานะคะ รูปทรงของเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือถุงผ้าอันนี้นะคะ แล้วก็สปอนจ์นะคะ หรือว่าฟองน้ำนั่นเอง ซึ่งรูปแบบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ตาลได้เอาไปชุบน้ำมาแล้วตาลจะขอบอกเลยว่า คือตาลใช้ตัวเนี้ยตาลอาจจะใช้ฟองน้ำแต่ว่าที่เป็นของตาลเอง แต่ว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวจะลองใช้ของเขาดูไปชุบน้ำมาแล้วมันก็นิ่มลงนะคะ น่าจะใช้ง่ายเหมือนกันนะคะสำหรับตัว Beauty Cream ตัวนี้นะคะเนี่ยเปิดออกมานะคะตาลจะบอกว่ามันก็คล้ายๆกับตัว BB Cream หรือว่า CC Cream นะคะ นี่ด้านในนะคะเขาจะมีแบบสติกเกอร์แปะเรียบมาแต่ว่าคือตาลได้ทิ้งไปแล้วนะเพื่อนๆ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะขนาดว่านี่เบอร์ 02 นะคะ แต่ยังติดขาวอยู่เลย เพราะฉะนั้นใครที่มีผิว 2 สีหรือว่ามีผิวที่ค่อนข้างที่จะคล้ำนะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับตัวนี้ เพราะว่าเขามีแค่เบอร์ 01 กับ 02 เท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนผิวขาวเนอะทำผิวเข้มมาเขาก็ต้องขายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะว่าตัวเนื้อครีมเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลองแตะลงไปนะคะนี่ มันก็จะแบบบุ๋มๆ แล้วก็จะมีรอยปะๆจุดๆ เพื่อนๆ เห็นไหม มันจะเป็นจุดๆๆๆนะคะ แล้วก็พอปะๆๆแทบๆๆๆไปเนี่ย มันก็จะได้เนื้อครีมอะประมาณนี้ ขาวๆเลยขาวๆเลย แล้วก็เกลี่ยเนี่ย ตันจะบอกว่ามันก็จะหนืดๆนะคะ ไม่ค่อยชัดว่ามันแบบว่า คือถ้าใช้นิ้วอะไม่ค่อย work สำหรับอันนี้นะ ตันลองแล้ว กลิ่นเนี่ยมีกลิ่นของความเป็นน้ำหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้ฉุนขนาดว่าใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่หน้าเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขยับเลนส์กล้องเข้ามาใกล้หน้านิดนึงนะคะ ก็จะดูว่าสภาพผิวตาลก็จะมีจุดแบบว่าเป็นคล้ายๆฝ้านะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นกระหน่อยๆนะคะ ก็คือด้วยความที่อายุเลข3แล้วมันก็จะมีความแบบว่าฟรุ้งฟริ้งนุ่งนิ่งของหน้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ พอ tap ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆพอใช้กับอุปกรณ์ของเขาอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ซึ่งผลิตภัณฑ์ขึ้นมาน้อยมาก เดี๋ยวจะลองดูว่าคือปกติอาจารย์ใช้กับของฟองน้ำของตัวเองที่แบบมันรุนแรงได้ไงแต่อันเนี้ยดูว่ามันถ้ารุนแรงก็เดี๋ยวมันจะขาดออกจากกันนะคะ เดี๋ยวมันลองกันเลย เราก็จะทำการแท็บลงไปแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวจะลองแท็บให้เพื่อนๆดูด้านนี้ก่อนนะคะ คือมันก็มีความบางเบานะคะ แล้วก็มีความแบบว่า ไม่ได้ รู้สึกว่าหนานะคะ ถึงว่าเนื้อครีมมันจะดูว่าแน่นตึบก็ตาม เพื่อนๆดูไหมเห็นไหมมันสว่างขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย เอาจริงๆคนที่เป็นคนผิวสองสี ที่เป็นแบบผิวเหลืองเพื่อนๆผิวแบบปนเหลืองๆตาลว่าใช้ได้นะ เพราะว่าตาลเองก็เป็นคนผิวประมาณนั้น ไม่ได้เป็นคนผิวขาวแบบว่าขาวเวอร์วังเป็นคนแบบ ออกเหลืองๆนิดนึงเป็นผิวสองสีออกเหลืองๆอาจจะถ้าเกิดเพื่อนๆเรียกขาวเหลืองก็ได้นะคะ เนี่ยก็ทับไปนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าทับไปหนึ่งชั้น เพราะว่าตาลมีรอยคล้ำใต้ตามันก็จะผ่านๆตรงนั้นไปนิดนึงนะอาจจะต้องปิดคอนซีลเลอร์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนนะคะ ในจุดที่1โอเค นี่ เห็นไหมคะว่า มันมีความแบบว่าสว่างขึ้นกว่าด้านนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ คือคนจีนอะตอนเขาคิดว่าเขาเน้นแบบเหมือนเกาหลีอะแบบหน้าค่อนข้างที่จะออร่าแบบสว่างกระจ่างใสอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็การปกปิดเนี่ยตาลคิดว่าเขาปกปิดได้ในระดับที่เป็นมีเดียมอะคือกลางๆ ไม่ได้ปกปิดแน่นหนาแบบโอ๊ยฉันเป็นสิวหรือฉันต้องปิดได้คนที่เป็นสิวมากอะไม่สามารถแน่นอนนะคะ ต้องใช้คอนซีลเลอร์ด้วยแน่ๆนะคะ แต่ว่าถามว่าผลลัพธ์สำหรับหน้าตาลที่ตาลมีรอยจุดด่างดำเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ แย่เพื่อนๆ คือมันก็โอเคนะคะ เดี๋ยวพอลงแป้งอะไรอ่ะ มันก็จะแน่นตึบแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวตาลไปลงให้ทางหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวตาลมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะเอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ตาลได้ลงตัว Venzen Beauty Cream เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีความขาว ขาวไหมก็คือขาวนะเพื่อนๆ มันก็ขาวเนี่ยด้วยดูกับคอตาลนี่ขนาดว่าเบอร์ 02 นะคะ มันขาวแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งลงแล้วก็แต่งหน้าครบองค์อ่ะก็น่าจะดีขึ้นนะคะ น่าจะดีขึ้นกว่านี้แต่ว่า ตัวที่ตาลใช้อ่ะตาลรู้สึกว่าตัวเนื้อสัมผัสของครีมอ่ะตัวเนี้ยตัว feeling ของครีมอ่ะมันดีมากๆเลยเพื่อนๆ มันรู้สึกว่าให้ความสบายผิวนะคะ ปกปิดได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มีความหนาที่จะทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยหน้ามาเมือกหรือว่าหน้ามันตั้งแต่แรกที่เราลงครีมไปนะคะ เดี๋ยวตาลจะลองลงแป้งนะคะ เป็นตัวGold Collagen นะคะซิวานาซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวแป้งที่บางเบาที่สุดเลยที่ตาลใช้นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ตาลพกในกระเป๋า ที่ตาลพกไปพกมาด้วยนะกระเป๋าสะพายส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองลงแต่ว่าพัฟตัวนี้เนี่ยเป็นพัฟของอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าตาลรู้สึกว่าพัฟของเขามันแน่นไป แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับหน้าของตาลนะมันดูแบบไม่ work นะคะ เดี๋ยวเราลองมาลงแป้งกันนะคะ เมื่อกี้ตาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาไปนิดหน่อยด้วยนะเพื่อนๆ มันจะได้แบบว่าให้เสร็จสมบูรณ์ไปเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะลองลงแป้งข้างเดียวก่อน ดูว่ามันดีขึ้นแล้วก็โอเคไหมนะคะ ความขาวอย่าไปสนใจมันนะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีอะในกล้องมันก็จะขาวกว่าตัว ที่เรา ความจริงอะเป็นความเป็นจริงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็คือให้เพื่อนๆได้ดูว่าความเรียบเนียนหรือว่าการปกปิดของเขามัน work ไหมนะคะ เมื่อกี้มันก็จะเป็นหน้ามันๆอยู่เพื่อนๆเห็นไหมพอปิดแป้งอ่ะ มันก็จะมีความแบบว่ากลบความหน้ามันไปนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังคงมีความ bright ของตัวครีมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอะตัวนี้เดี๋ยวตาลจะขอไปลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าตัวนี้เนี่ยควรจะซื้อหรือว่าไม่ควรจะซื้อยังไงบ้างนะคะ ปริงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนะคะในการแต่งหน้านะคะ ก็วันนี้สบายๆเพื่อนๆเพราะว่าเป็นวันหยุดของตาลนะคะ ก็แค่เขียนคิ้วนะคะ กรีดอายไลเนอร์นะคะ แป้งนิดนึง blush on นิดนึง ปากนิดนึง ก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะทุกคน ก็คือเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวเวนเซนนะคะสำหรับตาลเนี่ยใช้แล้วถามว่าควบคุมความมันไหม ก็ต้องขอบอกว่าคุมมันได้น้อยมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งที่มันเป็นแป้ง ผสมรองพื้นที่ควบคุมความมันเข้าไปช่วยเนี่ยก็จะสามารถตัวproduct นะคะ ก็คือเข้าไป match กันเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันได้มากขึ้นนะคะ ก็สำหรับสิ่งนี้ก็จะแนะนำสำหรับคนที่ผิวไม่มันจะดีกว่านะคะ หรือว่าถ้าเป็นผิวผสมก็โอเคยังพอใช้ได้นะคะ แต่ถ้าใครผิวแห้งเนี่ยก็คือเป๊ะเลย แต่ว่าเรื่องสีก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ เพราะว่าสีเขามีน้อยมากๆขนาด 02 แล้วยังขาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสำหรับตัว Beauty Cream นะคะ ก็มีขายนะคะในร้านช็อปออนไลน์ทั่วไปนะคะ แล้วก็มีใน Facebook นะคะ ใน Instagram เยอะแยะเลยนะคะ ใน TikTok ก็มีนะ ใครสนใจก็ไปหาลองซื้อกันได้นะคะ ให้ feeling ที่สบายๆนะคะ กับวันที่สบายๆนะคะ ไม่ทางการมากนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของตาลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาลด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง Goldenfish32 นะคะ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยรวมถึงกด กระดิ่งหรือระฆังนะคะ เพื่อเป็น notification แจ้งเตือนเมื่อตาลอัปโหลดคลิปโดยทันทีค่ะสำหรับวันนี้ตาลต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย